สวัสดีครับข้าเจ้าปกติครับสวัสดีครับข้าเจ้าปกติครับ
มาตื่นนะ เออมาแล้วมาแล้ว ออกมาข้างหน้ามานี่เร็วมาดูอะไรเร็วมาดูอะไรเร็ว แม่ไปซื้ออันนี้มาแม่ไปซื้อปืนมา
เอาไปเที่ยวมาทางนี้
นี่คือปืนใหม่ของเรานะครับ เจ้า
อันดื้อดื้อเมื่อนี้บ้างก่อนอ่ะ น้ำเช้า
เรียบเรียนด้วย
นั่นเห็นว่าบางทีดื้อไปละ
มานี่เร็ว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 
ไปให้ตั้งเงินเถอะ
มันมามีพอปัญญาอ่อนไหมสิ
ไปหาเขา เขาทีนี้นี่แบบ
เออเอ
ไม่อยาก
อ
ไป
เอาอีสวยโอ้อีสวย เจ้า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  บอกเจ้าญาตินะ
เอาเจ้ากระดำนี่มันขึ้นเนี่ยเห็นปะมันเป็นเล่นใจบุนี่
ต้องเบิ่งหนามันไอ้เรื่องเบิ่งหนามัน เจ้าเจ้า เดี๋ยวเบิ่งหนามันทาง
อุ้ย
หงอยแล้ว อย่าหลุดโป่งอ้าอย่าหลุดโป่งอ้าอย่าหลุดโป่งอ้าอย่าหลุดโป่ง
เล่น เอา ซื้อมือแท้ อยากเนี้ย แจ้
ปัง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  นี่โคตรเท่เลยมึงคิดว่าเป็นพระเอกบี้ป่ะ
อัศวินผู้เก่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผมือนี้มาเสียใจ
ไปไหนมาทำตั้งเลย
มักตัวสูมักตัวมักตัว อะไรเล่เล่มาจับมือเล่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 
เอา
เอางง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 
พ่อน่ะ
งง
เอาใส่ข้าวสากไหม
อ้าวอ้าว
เอาข้าวสากย่าน
อีสานยานอีสานยาน
เอา
อู้มึงจ๋ามึงด่ากูบ่
ข้าวสากย่าน
กูได้ยินเด้มาหันมาอู้
เอาอีกแม่งเอาอีกเอาอีกขวดมันดู แม่งเอาอีกด้วยแม่อ้าว
กระเจ้ากระเจ้ากระเจ้า
เจ้าก็สนใจเนาะ นี่ ยังล่ะ
โอ้ ผมมีโมเล่นหมายังเมื่อนเว้ยอุ้ยลูกฟังมันตีตู่มันปวดเฉเลย
เดี๋ยว
เจ้า
เดี๋ยวแม่บ้าน
หมามันบอกว่ากูไม่น่าเกิดเป็นลูกมึงเลยวะ
เอาเหนียว
มึงนี่มึงนี่
เอาเหนียวเก็บเอาเหนียว แม่มันบ่เล่นเด้แม่บ่เล่นเนาะ แม่
โอ้ยานเนาะ สวยค่ะ สวยค่ะเนี่ยแม่ตีมันบอกมันคือเหงาแท้
จังไดเธอเมียมื้อคืนเธออยากนอนเหรอ
เธอเมื่อยอ่ะ
ท่านได้เป่าอยู่
นี่ออกจากบ้านเหรอเธอเมื่อยอ่ะ
ให้นอนซะก่อน
โอ้
ให้นอนซะก่อน
หนามันหนามันคือกอดซิลล่าเนาะ
เอาคือออกมาพี่บัดนี้คือบ่ไปเป่าพัดลมใหญ่ว่าท่านได้เป่าอยู่เด้
เขาเหรียญตัวเขาห้องมาเรียนน้ำไหนวะ นี่เป็นแก เอาจังว่าพ่อ